สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาเดินทางเนาะครับมารับชมต่องวดครับพี่น้อง ปู่สามแปดนะครับเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาครับ เลขเด่นลูกสาวปูจากกทมครับเลขวิ่งสองกับสามนะครับเนาะถือว่า เลขวิ่งเลขเด่นลูกสาวปูจากกทมเนาะครับพี่น้องมาสองเด้อพี่น้องเด้อเนาะครับผม ครับเป็นกำลังใจให้ปูเนาะพี่น้องนะครับเนาะครับเอา มาฟังมาชมน้ำกัน งวดวันที่ สิบหก มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพี่น้อง ครับ มารับชมน้ำกันนะพี่น้องเนาะครับว่าปูจะเน้นชุดใดเนาะครับพี่น้อง ครับมาหอดมาถึงแล้วครับผมนะครับเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันครับเป็นกำลังใจให้ปูคือเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะครับ งวดเข้ากับเขางวดลุดกับลุดนะพี่น้องนะครับ เลขเด่นของลูกสาวปูจากกทมนี่ก็แม่นนะครับเนาะ ครับผม มาหอดมาถึงนะพี่น้อง ปูอยู่บ่ท่านผู้ชม นะครับผม เข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกัน นะครับ ฝนตกแห้งบ่ครับปู ฝนตกแรงนะพี่น้องเนาะครับเนาะ ครับ <coughs> ชุ่มเย็นพี่น้องครับฝนตกดีอยู่ทั้งนี้ ครับซี่หามือแล้ว เอา กราบนมัสนมัสการครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับเอา ได้นมมาถวายปูท่านผู้ชม ครับปูครับ
เริ่มพน
ครับผมอึ๊บสาธุได้นมกับโสมพี่น้องนะครับเนาะมาถวายปู ครับ หลุดนะปูเนาะงวดที่แล้ว
โอ้ คือสูตรเดียวนั่น
อ่าถูกสุดเดียวป่ะปู ปู
โอ้หลายสูตรเดียวมันร่วมเข้ากันมันสูตร
มาร่วมกัน
สูตรเคยถือดูดูมันดูบางหัน
ครับอืม
สูตรนี้มันเคยผิดแต่สูตรยังอยู่
ครับ เลขลูกสาวปูแม่นเลยที่ปู ครับสองกับสาม ครับงวดนี้เพิ่นบอกมาไปปู
มันจะบ่ตัวเก่า
ตัวเก่าปูได้มาแล้ว ครับผม
นี่ถือชุดนี้
ถึกสูตรนี้ว่าปู
ถือชุด ผู้ถือชุดเก่า
โอ้
ผู้ถือชุดเก่า
ปูถึกศูนย์เก้าสูตรนี้ ครับผม
ผู้เอาอย่างไรเก่าท้ายกันไปอยู่
แมนครับ
นี่ผู้เก่าชุดนี้ชุดเก่า
อืม ครับ
นี่งวดนี่
ครับงวดนี้บ่ปู
เออนั่นแหละหามาสองตัวอยู่
ห้าตัวมาสองตัว
นี่แหละ
สามห้าหกศูนย์สองงวดนี้ที่แล้วบ่ได้เห็นเบิ่งเนาะปูเนาะ
บ่แล้วบ่ให้เบิ่งแต่สูตรนั้นมันก็ถืออยู่คือเก่าสูตรเดียว
อ่า ครับ
มันบ่นี้มันหนีจากกัน
ครับอืม
สูตรสูตรเดียวนี่
เอาปูว่ามางวดนี้มางวดนี้
นี่งวดนี่
สามห้าหกศูนย์สอง
นี่ซื้อรถ
สูตรล่างมันว่าปู
สามหกซื้อ
สามหกบ่ปู
สามหก
สามหก
สองหกสามหกห้าหกไปเถอะ
สองหกสามหกห้าหก
หกไข่ปูให้หกไข่
หกท้าย ปูให้หกท้าย
เก่าไทยเห็นมั้ย
ครับ
เลขขีดเลขขีดคือล่มเก่าเห็นไหม
อืม ครับ
บ่ล่มเก่า
อืม
แต่บุตัวล่มขีดมัน
ครับปู ได้ตารางก่อนมันบ่ปู
บนก็ได้
บนก็ได้มันบ่ปู เอาบนก็ได้ปูว่า
ลักลักร้อยแปดกับหนึ่งได้
หลัก หลักร้อยแปดกับหนึ่ง
ใช่เจ็ดหารถ
อ่าสองตัวเจ็ดหา
นั่นแหละ
หลักร้อยแปด
แปดกับหนึ่ง
โอ้ เจ็ดหาเจ็ดหาตัวเดียวเลยบ่ปูบน
เออให้เจ็ดหาตัวเดียวก่อน
เจ็ดห้าตัวเดียวพี่น้องโอ้ปูคือจะมัน
ห้าเจ็ดโอ้ห้าเจ็ดมันห้าเจ็ด
หาเจ็ดเป็นบ่ปู
ห้าเจ็ด
ครับหลักร้อยแปดกับหนึ่ง
เออ
ครับผม ปูเลขลูกสาวปูนี่สองกับสามคือเก่าบ่
แม่นอยู่
ครับเลขลูกสาวปู่จากกทมได้มาแล้วนะพี่น้องครับ
นั่นแหละยังว่าเอาใส่สามหก
อ่าจะมาปูจับใส่สามหกกันบ่ครับ
สามหกหนักๆเลยใส่เลย
สามหกหนักๆเลย ครับ
เอาไปไม่ผู้ก็ถืออันส่วนเก่า
ศูนย์เก้า
ผู้ถือสองหมื่นนี่
<laughs> เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับ
เอาอยู่ใส่กันเลยที่ไทย ที่ใช่
ลูกสาวถูกว่าปูเพิ่นน่าจะถืออยู่ที่ผมมาเพิ่นเด่นสองนี่
นั่นแหละ ใช่ไหม
เจ็ดสองมันจะบ่ได้อยู่บ่ครับ อืมเข่าสองเพิ่นอยู่ดิครับ
ที่ไทยที่ไทย เปิดใจบ่ โอ้นี่ดิ
ครับปู
โอ้ไม่
ครับ อืม
โอ้นี่นี่
ครับ
เฮ้ยโอ้สี่สิบ
ครับ
ลงเก่ามันก็ลงสองชื่อ
ครับ
ผู้ชื่อหกสองกับ หกโอ้สามหก
ครับ
สามหกกับสองหก
งวดเมื่อกี้ลงขีกบ่ปู
ลงขีด
ลงขีก
ลงคู่กัน
ลงขีกคือว่าอันนี้รักยังปู
อันนี้
อันนี้สูตรบ่
มาตัวหนึ่งเออมาตัวหนึ่ง
มามาหนึ่งตัว ครับ
นี่ปูเก่าศูนย์มา
ครับ
กับศูนย์เก่า
อืม
ตัวนี้ก็หกนี่
หก
นี่หก สองตัวมาตัว
อันนี้ เลข
อันนี้ตัวคู่ลงสี่คู่
ลงคู
เออลงคู่สอง
ครับงวดนี้ ล่างลงคูมาครับท้ายคู่
เออนี่ ถ้าคู่ก็ให้ซีก
ท้ายคู่
นี่ก็ซีกเห็นไหม
ครับผม
หกเอาใช่หกสามตัว
หก ใส่
นี่ศูนย์ผู้ก็ถึงศูนย์เก่าเลย หก
หก
ใช่หกสามเลย นี่เด้มึงไง
เลขเลขท้ายหรือเลขนี่ปู
มาตัว
หลักหน่วยหรือหลักสิบหกเนี่ย
มันมาตัวนึงนะปูเราจะเอาหกนะ
อ๋อหกสามหรือสามหก
มันมาเข่าโอ้สามหกนะ
อ่าหกหกอยู่ท้าย
นั่น
ครับหกอยู่ท้าย ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเขียนให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมนำ
นี่แหละเบิ้งเราเลย
ครับปู
มาสองตัวล่าง
ครับ ห้าตัวมาสองตัวพี่น้องแคปเอาได้ครับผม สามห้าหกศูนย์สอง อ่าปูว่าเอาสูตรนี้ เดินดี นะครับเนาะ ครับ สามห้าหกศูนย์สอง
ปูว่าปูซื้อไว้อยู่แล้วลงฉีกพอดีเลยปูเลย
ครับ
มันมีเก่าบ่วะ
อืม
มันแม่นเราเดินได้ถึงทุนเก่า
ครับผมอืม
บัดนี้ลงคู่นี่ลงตัวหก
ลงหก
หกหลายสูตรด้วย
ครับผม อืมหกลายสูตร
ลงหกตัวเดียว
เอาปู เอาเดี๋ยวผมเขียนให้ เอฟ ซี ก่อนปู ครับผม ปูสามแปดพี่น้อง นะครับ อ่า หลักร้อยป่ะปู
นี่เด้นี่เด้สูตรนี้
ปู
ลงหกปัด
ครับ อืมเอา
ลงหกนี่มี
ครับปูมาเปิงพี่นะครับผม
ลงหก
ลงหก ก็เลยเด่นหก
เด่นหก
เด่นหก
ลงท้ายลงคู่อยู่ซ้ำเลย
เด่นหกร่องสองโอ้ เลขไทยเด่นหกท่านผู้ชม
สูตรนี้ก็หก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 
ครับปู เด่นหก
นี่ที่ตัวลงคู่บันปูเฮ็ดไว้นี่ลงหกตัวนี้
ครับ
นี่ ตัวคู่มันนี่นี่
ครับปู
เอาเจ้าคู่นี่ สองหก มักศูนย์เก่า
สูตรบนนี้นี่มีเห็ดไปยังปู
เฮ็ดไว้แล้วปู
หลักหลักร้อยตัวไหนกับปู
แปดกับหนึ่ง
หลักร้อยแปดกับหนึ่งนะครับเนาะ
แปดห้าเจ็ดส่วนปู
ครับ บน
แปดห้าเจ็ด
แปด ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดคู่เดียวเลยบ่ปู
เออ
โอ้ท่านผู้ชมพี่น้อง คักบอบาทล่างเลยปู
อย่างนี้เลย เด่นหก ถ่ายเลยหกถ่าย
วิ่งหกปู
วิ่งหกรองสอง หกกับสอง
หกกับสองครับผม
แค่นั้น
เพราะว่าสองนี่จับคู่ตัวไหนปู
ปูก็ใส่สามหกกับสองหกนี่น้ำกันเลยแหละออกน้ำกัน
ครับ
สามหก สองหก
สามหกสองหก
แค่นั้นแหละ
แล้วมีตัวไหนอีกปู
กับหาสอง
กับหาสอง
ลงคู่ถ่ายเลยเสียว
ลงคู่ถ่าย อ่าเลขลูกสาวปู เลขวิ่ง ลูกสาว
สองกับสาม
สองกับสามพี่น้อง ครับเป็นในสองกับสามมา
พอดี
ครับ เลขวิ่งสองกับสามปูสามแปดนะพี่น้องเนาะ หลักร้อย เด่นที่หก ปู ล่างนี่เน้นคู่ใดปู
สามหกเลย
สามหก
สามหก เนี่ยตัวมันสิเต็มกันหมู่
สามหกไปเลยบนนี่ก็ห้าเจ็ดเลยบ่ปู
ตัวมันสิเต็มกันหมู่
ครับ รีบก่อนหาบ่ได้เล่นบ่ปูสามหกเนี่ย
เลยที่รุ่นหาซื้ออะไรเด้อ
หาซื้อบ่ได้เด้ตัวนี้ติปู อืมท่านผู้ชมนี่ครับผม หลักร้อยแปดกับหนึ่งนะพี่น้อง ครับ ชุดบนมีตัววิ่งบ่ปู
เป็นปู
หรือมาขากับเจ็ด
มักตัวนี้
ครับผม
ปูยังมัก มันมันหาเจ็ดนี่
หาเจ็ดมักคักเลยบ่ปู
<laughs> มักกลมนะฮะ
มักโกโม ครับท่านผู้ชม นี่ครับเลขลูกสาวปูจากกทมนะครับเด่นสองกับสามเหมือนเดิม นะครับโทรมาบอกปูตองงวดแล้วงวดที่แล้วกะสองมาถึงหลักร้อยแล้วมาหลักหน่วยที่ปูสองเจ็ดสองนี่ครับ เลขลูกสาวปูงวดที่ผ่านมากับสองกับสาม งวดนี้ก็ได้สองกับสามท่านผู้ชมนะครับ ปูให้มาชุดบนหลักร้อยแปดกับหนึ่งนะครับเนาะบนแปดห้าเจ็ดหรือหนึ่งห้าเจ็ดพี่น้อง ปูเน้นหาเจ็ดเลย
ไปมักตัวก็หาเพื่อหลักร้อยบ่ให้
ครับปู แปดกับหนึ่งเนาะปูเนาะ ครับล่างวิ่งหกกับสองครับเด่นที่หกสามหกสองหก สองก็คือหาสองพี่น้อง ปูว่าตัวเดียวเน้นๆ
นี่ตัวนี้แหละ
หาเลย ตัวนี้จะดังเนาะปูตัวสามหกเนี่ย
นี่แหละตัวมันจะเต็มก้นมือ
อืม ตัวมันจะดังตัวมันจะเต็มปูว่าครับเน้นที่สามหกสองหกหาสองตัวร่องเลขวิ่งลูกสาวปู่สองกับสามท่านผู้ชม นะครับเนาะงวดที่ผ่านมาของลูกสาวปูแม่นคักพี่น้องสองมาถึงหลักร้อยมาถึงหลักหน่วยสองเจ็ดสองนะครับเนาะกราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชมนะครับเนาะขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอายุมั่นขวัญยืนครับพอกันคลิปหน้าแอดมินมาถอดสวัสดีครับ